Hello วันนี้พี่ช้อนมีนัดกับเพื่อนจ้ามาเที่ยวจูราสสิกพาร์คกันนะคะ ไม่ได้จองตั๋วมาก่อนค่ะ เพราะว่ากะมาจองเอาหน้างาน เปิดมาคือฉากเหมือนในหนังเลยเธอมีตัว ดี เอ็น เอ คอยมาอธิบายด้วยจ้า โอเคได้เลิกเดินเข้าแล้วดูรูป และนี่ก็คือสิ่งกรีดจริงไม่ได้ใช้ซาวด์แทร็ก สิ่งที่นางเห็นนั้นตอนเปิดเข้าไปคือคุณป้าแบคคิโอซอรัสที่กำลังยืนเคี้ยวหมากค่ะ คุณป้าเธอกินผักค่ะจะกรีดทำไมก่อน ตัวที่สองตามมาด้วยแองกิโอซอรัสเขาก็กินผักเหมือนกันอันนี้ลูกฉันร้องไห้ไปแล้วจ้ะ แต่ใดๆก็คือย้อนแย้งมากพอเจอวาซิโอแรปเตอร์ก็คือไม่ร้องไห้เลย คืออะไรยังไงงง แต่ตอนท้ายมีฉากให้ตื่นเต้น ก็กรีดไปจนจบส่วนอันนี้คืออะไรจระเข้ซีโอซอรัส แต่สิ่งที่ชอบมากก็คือวันนี้ฟ้าสวยถ่ายรูปสวยมาก แล้วก็คือทางออกอยากให้ทุกคนเดินมาข้างนอกด้านหลัง มันจะมีสนามเด็กเล่นเธอดีมาก ของที่โรงเรียนยังไม่ใหญ่ขนาดนี้เลยอะถ้าเกิดพ่อแม่มาสักแบบประมาณบ่ายสามใช่ไหมมันใช้เวลาในนั้นชั่วโมงกว่า ออกมาเล่นต่อตรงนี้มันก็จะเป็นร่มๆตอนสี่ห้าโมงเย็นอะดีมากเลย ฉันว่าฉันชอบตรงเนี้ยมากกว่าตรงข้างในอีกจ้ะใครใครมานะ อย่าลืมพาลูกมาเล่นตรงนี้นะน่าเล่นสุดๆเลยอะสวยด้วยอะ และแล้วก็ต้องถึงเวลาล่ำลากับพี่สาวค่ะ ส่งจุ๊บกันอีตุ๊กตานี้ราคาเท่าตั๋วค่าเข้าเลยเถอะแพงมาก